นี่
นี่
1 วัน 1,500,000 วิว
ครับ
หนึ่งมาแรง 5 วันรวด
แม่น
ซิงเกิลที่ 2 ส่งผลมา 1 วัน 3 ล้านวิว
เลือกเขาสาอ้าย
ปาดบ่ธรรมดา
ล่าสุดตอนนี้ยังติดมาแรงอยู่สองมาแรง ปัจจุบันเลยพิมพ์ใน YouTube พิมพ์เข้ามาจบแบบบ่เท่เนี่ย
Cover cover
cover โดยอุ๋งอิง เพชรบ้านแพงเนาะ
พร้อมหรือยังที่จะพบศิลปินผู้นี้
ศิบินนะครับ สาวน้อยมหัศจรรย์วัย 16 ปี ลูกหลานพี่น้องศรีสะเกษครับพี่น้องครับ ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง เสียงปรบมือดังต้อนรับ เทพธิดาลำเพลินดาวรุ่ง อุ๋งอิง เพชรบ้านแพง
กับซิงเกิลแรกในชีวิตของเธอ และหลายผู้หลายคนครับ เอาความฝันมาฝากไว้บนเวทีหม่องนี้ หอบฝันมาหลังฮ้าน อุ๋งอิง เพชรบ้านแพง
สวัสดีค่ะ น้องอุ๋งอิง เพชรบ้านแพงค่ะ เด็กตาดำๆ กอดวุฒิ ม.3 จบ กศน. ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝัน เพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พา มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มี